เฮ้ย อะไรอะบาเฮ้ยถ้าบินชนอุ้ยบินชนจะ ไม่น่านะ ไม่น่ารอดนะ ถ้าบินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ถึงตายแน่เลยอะ แหมกูดูหนังเรื่อง Battleship มาสัตว์บาเรียอย่างเงี้ยกูเห็นมาก่อนแล้ว สวัสดีเพื่อนๆชาว KC Gaming นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ace Combat ภาค 7 Sky Unknown อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ก่อนจะไปเริ่มภารกิจที่ 3 เนี่ย ก็ขอพูดข้อสังเกตของตัวเองก่อนฮะ คือไม่ได้พูดเอาไว้ในคลิปที่ 2 มันเป็น เขาเรียกยังไงดีอะเป็นข้อสังเกตที่ผมคิดขึ้นมาเองแล้วกัน มันอยู่ๆมันก็ตังหงิดขึ้นมา ก็คือ ในคลิปที่ 2 ครับ จะเห็นได้ว่า ตอนที่อิลูเซียเนี่ยโจมตีโอเซียเนี่ยโดยใช้โดรน เอาซ่อนเอาไว้ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วออกมาโจมตีฐานทัพเนี่ยมันมีข้อความหนึ่งบอกว่า ไม่มีพลเรือนของโอเซียเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการ โจมตีครั้งนี้เลย แต่กลับกันตอนที่โอเซีย โจมตีกลับไปโจมตีเมืองหลวงเนี่ยมีการยิง missile ใส่เมืองหลวงมีการยิง missile ใส่โรงเรียนแล้วก็มีเครื่องบินตก โดนบ้านเรือนประชาชน ตรงจุดเนี้ย มันก็เลยทำให้ผม เป็นตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเปรียบเทียบมาว่าเฮ้ยทำไมสองประเทศนี้มันต่างกันในเรื่องเดียวกันเนี่ยคือเรื่องการโจมตีทั้งที่ตัวเกมเนี่ยเหมือนพยายามจะทำให้อิลูเซียเนี่ยเหมือนเป็นผู้ร้ายก็คือเป็นคนเริ่มสงครามก่อน แต่ว่ากลับกันเวลามีการรบกันจริง คนที่ประเทศที่ทำให้มีการให้ชาวบ้านตายเนี่ยกลับกลายเป็นโอเซียก็ไม่รู้วันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของผมเองนะโอเค ช่างมันปล่อยไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูภารกิจที่3กันต่อเลยดีกว่า ไม่มีเนื้อเรื่องหรือไงนะ ผมเข้าภารกิจเลยนะไม่มีเนื้อเรื่องนะ
The surprise attacks carried out after the declaration of war saw the peacekeeping forces of various countries, including Osea, suffer major damage. The ships moored around the space elevator and near Gandar Bay have been hit particularly hard. Numerous ships have been sunk and abandoned.
Fortunately, our cutting-edge aircraft carrier Kestrel 2 was at sea, so it was spared from the attack. Kestrel 2 is now preparing to launch another attack against Erusia's capital, Farbanti. The aircraft carrier Vulture also managed to escape Gandar Bay safely. However, it lost all its aircraft, so it's sailing empty. Today, the International Union Peacekeeping Force reclaims its bid to the space elevator. The Fort Gray's Island Air Base Squadron will rendezvous with the carrier Vulture for a joint mission. The first objective will be to seize air superiority in Chopinburg in order to secure a route for the support squadrons. The enemy maintains air superiority over Chopinburg, so expect heavy resistance from enemy aircraft. There's more, so listen carefully. Right from the start of the war, the enemy has been deploying drones. They're using a new advanced type of drone. The unmanned airborne aircraft carrier, the Arsenal Bird, carries this new drone, MQ-101. The Osean Army headed up the development of the massive Arsenal Birds and dispatched them to the space elevator to provide support. However, it's been reported that the carriers may have fallen into the hands of the Erusian forces. If that's true, it could be a significant obstacle for us. We need to regain control of the space elevator ASAP. Good luck out there.
โอเคครับภารกิจนี้ ก็คือภารกิจหลักของเราเนี่ยก็คือการไปยึดลิฟต์อวกาศกลับคืนมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปทำภารกิจหลักได้เนี่ย เราต้องมา ยึดน่านฟ้า ชอปปินเบิร์กคืนก่อนก็คือตอนนี้น่านฟ้าของ ที่นี่นะครับชอปปินเบิร์กเนี่ยโดน อิลูเซียยึดอยู่ เราต้องมาทำการยึดเพื่อเคลียร์เส้นทางให้กับหน่วยสนับสนุนโอเค แล้วเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่าน่าจะมีการตั้งรับที่ แข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลย เพราะงั้น เนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนกันครับ ไปดูเครื่องบินใหม่ดีกว่า นะฮะรวยอีกแล้วมี29เพิ่งใช้ได้ภารกิจเดียวนะครับ จะเปลี่ยนเครื่องบินอีกแล้วว่าไปนั่นเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตอนนี้มีเงินอยู่ 150,000 แอบมาเล่น mission 2 mission 1ซ้ำอีกนะก็เลยมีเงินเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ว่าจะมาดูเพิ่มเติมฮะเผื่อว่าจะมีอะไรที่มันจะเอาไปใช้สู้กับ พวก Air to Air เพราะด่านนี้รู้สึกว่าจะเป็นการสู้กันกลางอากาศแน่นอนเลยต้องใช้พวก Air to Air แบบตัวเจ๋งๆเลยทีเดียว อันนี้ที่เล็งไว้ตอนแรกครับ F2A ราคาแพงมาก 150,000 เนี่ย อาวุธ พิเศษ มี 3 อัน อ๋อ แต่ว่าจะได้อันนี้มานะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม Long Range Air to Ship Missile โอ้ เป็น missile ที่ใช้ โจมตีเรือจากระยะไกล แต่ว่าก็มีอันนี้เหมือนกัน ก็คือสามารถซื้อเพิ่มได้ เป็น missile เป็น Air to Air แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต่างกับ missile ทั่วไปยังไง เข้าใจว่าน่าจะนำวิถีได้ดีกว่า หรือไม่ก็อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น Rocket Launcher อันนี้โจมตีภาคพื้นดิน โอ้ แสดงว่า F2A นี่เหมาะกับการ น่าจะ ภารกิจทำลายพวกภาคพื้นดินมากกว่านะ F14 ล่ะ F14 ถ้าซื้อปุ๊บก็ให้เป็นอาวุธพิเศษเป็น Long Range Air to Air Missile มา อันนี้โจมตีภาคพื้น อันนี้โอ้ล็อก8 target เดี๋ยวมิกของเราล่ะ อันนี้มันเป็นพวกเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็คือเอาไปปรับแต่งเครื่องบินได้ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน Mirage นี่ก็โอ้แพงเหมือนกันนะ 150,000 Mirage นี่ให้ Air to เอา Air to Ground โอ้ อะสำหรับภารกิจนี้นี่ผมจะ ใช้ Mirage ละกัน ซื้อแม่งทุกภารกิจเลย หมดตัว <laughs> หมดตัวแน่นอน โอเค จัดไป Unlock Mirage มาแล้วนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกเทคโนโลยีใหม่ด้วย แต่ว่า คือใช้ Mirage อย่างเดียวไม่น่าพอเพราะว่า Special Weapon มันจะให้เป็น Air to Ground มา เพราะงั้นผมต้องซื้อไอ้ตัวนี้ไปด้วย จะได้เอาไปใช้ล็อกอย่างน้อยก็4 Target ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ เพิ่มจำนวน missile เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ คือทำให้น้ำหนักเครื่องเนี่ยเบาลง น้ำหนักเครื่องเบาลงก็สามารถบรรจุ missile ได้มากขึ้น มันยังไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นไหมอ่ะ เราก็คงไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างใช้หมดหรอกเนาะ โอเค เอาเท่านี้ก่อนครับ ไปเริ่มภารกิจเลย มาเรานอกใจมิก29แป๊บหนึ่งโหแต่ว่าเอาจริงๆนะรูปทรงผมชอบมิก29มากกว่านะ แบบคือทรงเซิงอะไรมันนี่แบบ สวยกว่า ดูเป็นเครื่องบินกว่าแต่ไม่เป็นไรฮะเราเอานี่ละเนี่ย Special Weapon ใช้ ล็อก4 Target แล้วก็ อุปกรณ์ พวกนี้ ติดตั้งไว้ให้หมดแล้วกัน ถึงจะไม่ค่อยช่วยอะไรมากก็เหอะ ไป
Mage Squadron, aircraft preparations complete.
คลิปก่อนบอกว่าอยากได้เครื่องบิน2ไอพ่นแต่คลิปนี้ก็มาซื้อเครื่องบินไอพ่นเดียวคืออะไรวะ สภาพอากาศมี ฝนฟ้าคะนอง สำหรับบางพื้นที่นะครับน่านฟ้าโชปินเบิร์ก Take down the bandits ก็ไม่มีอะไรมากภารกิจนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากไปสอยมันให้ร่วงอย่างเดียว
Refueling initiated. Maintain your current position.
Maintain your position
100.
โอ้โหกูละเกียดเกียด
Trigger, maintain your current approach.
ไอ้เหี้ย เติมน้ำมันบนนี้เหรอ
50 meters. Excellent work, Trigger.
โอ้ยังง่ายหน่อยคือไม่ใช่อะไร เคยเติมน้ำมันรู้สึกว่าจะเป็น Ace Combat 3 แม่งเติมไม่ได้สักที อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไม่ต้อง กดเร่งความเร็วนิดเดียวเอง มันอาจจะเป็นการแบบให้ซ้อมก่อนหรือเปล่า แล้วแบบ
Mage Squadron, this is the situation.
ภารกิจหน้าแบบ มันไม่เติมให้
Golem and the other bases squadrons already joined forces and are engaged.
แล้วแม่งให้ เติมให้เราขับไปเติมเองอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้
You guys will arrive right in the middle of the action. Mage Squadron, eliminate all bandits in the current airspace. We have the upper hand, but that doesn't mean we can ease up.
ทำลายเครื่อง บิน ข้าศึกทุกลำ
Good luck.
Mage 1, Wilco.
จ้า เวลคัมจ้า
Mage 1 to Golem 1, thank your lucky stars.
FCE โอ้ โห
Looking good, Mage Squadron. Keep up that pressure.
ของอร่อยเลยอย่างเงี้ย
Trigger, time to show the other guys that we can get wild and do dirty, dirty things.
มาดิมาดิ
Once you hit one of them, stick to them like glue. Don't let them out of your sights, even in the clouds.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
And so, your first hunting season. You made thing put down.
อือหือ ใจเย็นไม่ได้แล้วแหละจะรอแบบว่านิ่งๆ ให้มันอยู่หน้าตรงนี่สงสัยจะยากแล้ว โดนล็อกแล้วนะครับตอนนี้เรา ใส่ alert มาแล้ว
Mage 2, locking.
เวลายังอยู่ไกลอยู่ เราค่อยหักหลบเอาตอนสุดท้าย อีโถมาบินมาเยอะหน่อยบ้าไม่ได้แดกหรอก เดี๋ยว F-16C โอ้โหนี่มึงขนมากันทั้งสำนักเลยหรือไงวะไอสัตว์ มากันทุกประเภทเลย เมื่อกี้ F4 นะครับที่เราสอยไปลำแรกอันนี้เป็น F-16C เครื่องบินที่เราใช้ในภารกิจแรกนั่นแหละ ต่อไป F4E มา
If you can't evade a missile, use chaff and flares.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแสกหน้ากูเลยเหรอโหย
Your figure should still move, even if you're in a 9G turn.
บ้า หยามกันเกินไปแล้ว
Four remaining.
เฮียมึงขับอย่างนี้นี่มึงลงเครื่องมาต่อยกูเลยดีกว่าไอ้สัตว์
Three remaining. Mage 2, missile launch.
อ๋อ มันไม่ได้หันหน้ามาทางเรามันล็อกเราได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าแย่งลัดช็อตดิเพื่อน จะว่าไปเราก็โกงเนาะคือแบบดูดิดู3ตัวลุมกระทืบตัวเดียวอ่ะโอ้โหเหี้ยและที่สำคัญคือสอยมันไม่ร่วงด้วย อนาถดู และคือ เพื่อนเราขับไล่มัน3ลำแม่งไม่คิดสู้ไอ้ห่าพอกูจะมา สู้กับมึงหน่อยนี่มึงยิง missile ใส่กูมึงคืออะไรวะ ฮะ
Behind one.
พลาดด้วยมันนัดหนึ่ง
Looks like they weren't ready for a fight.
เดี๋ยวบินตีวงกลับไปคุยกับมันก่อนอีกรอบ ไม่น่ารอดอะไรเงี้ย เข้าหลังพอดีเลย ถ้ามึงไม่ใส่พระรอดมึงก็ไม่รอดหรอก
Nice kill.
One remaining.
เหลือลำเดียว
Once the enemy gets behind me, that's your chance to take him out.
ยกให้มึงได้ไหมเพื่อนโอ้โหอยู่กันทั้งเป็นฝูงเลยมึงสอยมันไม่ลงนี่มึงก็ เลิกขับเครื่องบินไปขายไอติมเหรอไอ้สัตว์ บินจี้3ลำมึงไม่คิดจะทำอะไรมันเลยเหรอวะ โหแล้วเข้าในเมฆ อีก
Target is in range of guns.
ดูโห นี่มึงยิงพลาดกันแบบ คืออะไรอ่ะ ยิงพลาดโคตรเยอะ
Our radar shows no sign of bandits.
เปลืองไหมมิสไซล์ลูกหนึ่งกี่ สิบล้าน
You're in the clear.
I haven't even broken a sweat.
หมดยังหมด เดี๋ยวก็มี mission update อีกกูรู้ มึงไม่ต้อง ขู่ เฮ้ย
Missile incoming!
เฮ้ย ไอสัตว์
What the hell?
ไอสัตว์ <laughs> ยิงจากไหนวะ
A large aircraft is approaching.
เหี้ย
All aircraft, stay alert.
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไอเนี่ยเหรอ Arsenal Bird เนี่ย ไอที่มันพูด โอ้ยไอสัตว์เห็นแล้วขนลุก นี่กูเป็นโรคแพ้รูหรือเปล่า เห็นภาพเมื่อกี้แล้วขนลุกเลย โดรนตัวใหม่ของมันใช่ไหม ชื่ออะไรนะ อะไร101นะ
We just learned that Erusea is
MQ 101อะไรนั้นปะ
Those bastards. They had that thing combat ready this
แล้วคือยังไงให้กูสอยตัวแม่มันไหม เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูยังไม่ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ละยิงตรงๆไม่ได้แน่นอน
We're just waiting for mission command.
เดี๋ยวนะ
We'll live through this, Trigger.
กูจัดทีละ4ดอกก็ได้
These guys are definitely a
เฮ้ยหลังเข้าไอ้สัส
These guys won't go down easy.
เฮ้ยมึงใจเย็นๆดิกูยิงไม่ถูกโอ้โห
All aircraft, no change in game
โอ้ยไอ้เหี้ยใครรู้วิธีใช้ flare บอกกูหน่อย flare แม่งกดยังไงวะ เฮ้ยชนเลยได้ไหมไอ้เหี้ยกูพีชีพก็ได้วะ
Golem Squadron, take out Big Baby Huey.
อ๋อคือให้ทำลายตัวแม่นะ ใช่ไหมอย่าให้กูไปวิ่งไล่กวด MQ 101เลย วิ่งไล่กวดพวกนั้นแม่งไม่ทันแน่แม่งเร็วมากอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโอ้โหแม่งนั่นไงแม่งยิงกูอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมลูกนี้แม่ง ลูกนี้แม่งตามที่ตูดเลย
Skeleton 1 lost. Skeleton
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชนกันเด็ไม่ชนกันเด็
Status?
ล็อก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 ครบยังล็อกครบแล้วก็ไป ต้องคอยดูเรดาร์ตลอดเลยว่า missile แม่งมาจากทิศไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิ ล็อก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 
This is Golem 2. Instruments still appear to be functioning okay.
แล้วไอ้ลำใหญ่เมื่อไหร่จะตกเนี่ย missile สี่นัด ยิงพร้อมกัน4ลูกนี่เหลือ8นะแสดงว่าได้แค่อีกแค่2ชุดถูกไหม
Where's that report?
Continue to maintain air superiority.
เฮ้ย
Skykeeper, I repeat, maintain air superiority.
ใช่จริงด้วยคือโอ้ไกลไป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 
Huh?
What the hell? Caution. All aircraft stay alert.
เออกูก็ อยากรู้เหมือนกันแหละ
Breaking!
เฮ้ยอะไรอะบาเฮ้ยถ้าบินชนอุ้ยบินชนจะ ไม่น่านะไม่น่ารอดนะถ้าบินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
Skeleton 2 lost.
ถึงตายแน่เลยอะ แหมกูดูหนังเรื่อง Battleship มาไอสัตว์ barrier อย่างเงี้ยกูเห็นมาก่อนแล้ว
Skeleton Squadron is down. We've had too many losses.
ไม่บินไปให้โง่หรอก
All squadrons, command has ordered a complete withdrawal. Leave the operation area immediately.
ผมก็ไม่ได้ฟังมันพูดกันเหมือนกันเมื่อ กี้มันคุยอะไรกันอะ
Save your chatter for the debriefing.
ถ้าคุย กันฟังมันคุยกันอาจจะ
Golem and Mage Squadron, give our allies some time to escape.
รู้ก็ได้นะว่าต้องทำ
Wilco, but Golem 2's hit.
ยังไง
Gotta send her back. Let's get dirty, Trigger.
Mission update
Shoot down those UAVs. Don't let them touch any friendlies.
Golem 2, head back to base.
Gargoyle 1, escort Golem 2.
โอ้ย
Continuing the mission. Still got my wings.
ไอ้เหี้ย ตกลงกูต้อง
Trigger doesn't need to fill in for me.
เก็บพวกมึงใช่ไหม เนี่ยไอ้ MQ
I'm back and I...
You won't make any difference up here. Get back to base and call your head.
สัตว์เอาวะมา เก็บ Arsenal Bird ไม่ได้แม่งเปิด barrier เหี้ยโกง
Copy that. Returning home.
มาก็ได้มากูจัดกับพวกมึงก็ได้มา บินอย่างนี
Behind the enemy.
้แถวบ้านกูเรียกเด็กแว้น
Locked.
Got you now. Firing.
เออ
Attaboy, Mage 2. Just keep firing.
Retreating aircraft.
อยู่ไหนอีกอยู่ไหน อีก
Leave the AO. Allies will hold off pursuit.
อยู่ไหนอีกอยู่
Golem Squadron, Mage Squadron, hang in there and come back safe.
ไหนอีก
Yowza!
ตัดแน่จริงมึงอย่าหนีเด้
The enemy has a lock on you.
ใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกู
Enemy on your tail.
ตอนแรกว่าจะหาว่าดูด่านนี้มันมีไอ้พวกเครื่องบินที่ติดยศพิเศษอะไรหรือเปล่าแต่ว่าคงไม่หรอกมั้งมีแต่โดรนเนี่ย
More UAVs spotted. Gargoyle Squadron, they might cut off your retreat.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีโอ้โห หนีทันอีก ผมว่านะผมเริ่มจับจังหวะอะไรได้อย่างหนึ่งแล้วคือถ้าอยู่ไกลๆอ่ะอย่าไปยิงมัน หลบทัน ไอ้พวกโดรนเนี่ย
Retreating aircrafts, prepare for combat.
มัน ต้องแบบเข้า ระยะใกล้ๆเลยอ่ะล็อก
It's a bogey. Gargoyle 1, Golem 2, engage now.
เป้าหมาย ปุ๊บแล้วแบบเอายิงแบบใกล้ๆอ่ะไม่เกิน
Attack.
1,000 เมตรอ่ะคือไม่งั้นนะถ้าล็อกไกลนะแม่ง มันหลบทันหมด อ่ะ
Gargoyle 1, caution, missile!
ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะล็อกใกล้ๆแล้วยิงเลยอย่างเงี้ยมันหลบไม่ทันแหมกูจับได้แล้วมึงไอ
Skykeeper,
สัตว์
Gargoyle 1 lost.
What the hell?
น่ะพอยิงเกิน1,000ปุ๊บแม่ง
Golem 2, status report.
บินหนีได้หมด เฮ้ยอะไรเพื่อน
Just talk to me.
I'm against an SU-30.
โอ้คือเราต้องคอยช่วยเพื่อนด้วยใช่ไหม
Wingtips. Can't shake it off. It's matching me move for move.
คือ
Golem 2, stop dogfighting and run!
ห้ามให้เพื่อนตกด้วยใช่ไหม เออว่ะกูไม่ได้ฟังพูดกันเลยอะตอน mission update อะ
Don't ice up in there.
โทษทีว่ะโทษทีว่ะนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแม่งไล่เพื่อนเราว่ะ ปะ
Locked.
Fox 3. Fox 3.
ยิงแม่งให้หมด
Get those UAVs off of France.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Get your asses out.
บินตีวงไกลมาก
Missile away.
เฮ้ย เออ
Mage 2, UAV down. Keep it up, buddy.
นึกว่าจะแย่ง last shot โหอาวุธหมดแล้วว่าไอ้ missile สีลูกอะ
I'm dead meat. I don't get it. Why isn't it opening fire?
ถูสดก็ได้ว่ามา
I'm scared. I'm scared.
Not good. Brownie, break off.
กำลังช่วยกำลังช่วยอย่าร้องไอ้น้อง พี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหา
I'll make it quick.
รู้งี้กูไม่เสีย missile special weapon ไปกับไอ้นกยักษ์นั่นหรอกไอ้ห่าเอ้ยเก็บไว้ยิงตอนนี้ก็ดีวะ แม่งหลอกให้กูยิงใส่ barrier เฉยเลย
Mage 2, locked. An ally's hit. Golem and Mage, move in to provide support.
Let's move. They're ours.
เออหมด ยัง
Good job, Mage 2. You want as many guys out here as possible.
ไม่ต้องชมไม่ต้องชมกูเยอะกูเขิน
Golem 2, what's your status?
มาเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง
Status report.
หมดแล้วมั้งฮะกูเหนื่อยน้ำมันจะหมด
He's a predator. The weak get eaten.
Golem 2, get a hold of yourself. Golem 2, get away from the enemy.
รอกูแป๊บกูกำลังไป
Mage 2! Support! Somebody! Support!
ยิงไปก่อนยิงขู่ยิงขู่เฮ้ยเพื่อนตกเหรอ
Golem 2, lost.
Shit. Skykeeper, where's the one that got Brownie?
เฮ้ย ตกไปหนึ่งเหรอ
Afraid he's long gone by now.
เฮียเพื่อนกูขอโทษ
Sorry.
กูช่วยมึงไม่ทัน fail เหรอวะจะ fail เหรอวะ
Hurry up. I know. All we can do is fly away as fast as we can.
แม่งบินกันอยู่
Get those things off my ass.
I'm tied up now. Trigger, can you help him?
เออไป โดนไหมไม่โดนอีก
1,
เชี่ย
Stay sharp while you're in the clouds.
โอ้เดี๋ยวนะ ขอบินไป
Locked on hostile.
ตั้งลำก่อนดีกว่าบินอย่างนี้แม่ง
That's it, baby. Come to Poppy.
ยิงไม่โดนแน่นอนโฉบกันไปก็โฉบกันมาอยู่งั้นน่ะ
Bandit evaded the attack.
Locked.
Missile headed for friendly.
ไม่ได้จังหวะเลยว่ะเดี๋ยว
Mage 2 to support.
เออ
Other aircraft are in trouble.
Radar lock acquired.
ยิงขู่ยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ยิงขู่ไปก่อน
Missile evaded.
เดี๋ยวแม่งเก็บเพื่อนเรา เร็วนักใช่ไหมสัตว์มันต้องโดนสักลูกแหละเออ
All UAVs Have been splashed.
เหนื่อยเลย คือ เหมือน
I said what I had to say.
เพื่อนเราตกไปลำหนึ่งนะ ใช่หรือเปล่า
About what? Not a girl who'd retreat.
โกเลม 2อ่ะ
Just not in her DNA.
เหมือนได้ยินว่า
That was the right decision at the time.
ตกไปลำหนึ่ง
No, I should have never let a fledgling like her out of my reach to begin with.
เนี่ยจริงๆด้วย อ่ะ
Golem Squadron, Mage Squadron, withdraw.
โกเลมเหนือ 134อ่ะ กูขอโทษ ไว้เดี๋ยวกูไปงานศพมึง เหี้ย นี่มึง โอ้มึงบรรทุกอย่างนี้เลยเหรอ
Mage 2, we have you on radar. You are cleared for approach.
ทำอะไรอีกอะ
Runway's clear. Mage 2, you are cleared for landing.
ลงจอดโอ้ยบอกเลยครับบอกก่อนเลยเป็นอะไรที่ชอบที่สุดใน Ace Combat แล้วการลงจอดเนี่ยแต่บอกเลยว่าเกิน
3,000 to runway.
ครึ่งอะ
Mage 2, lower speed.
ระเบิดหมด <laughs> เอาจริงๆนะอันนี้จากใจเลยชอบมากการลงจอดเนี่ยด่านไหนที่มีให้ลงจอดเนี่ยชอบชอบแต่ลงไม่ค่อยได้ฮะแล้วยิ่งจอยสติ๊กที่แบบ
Mage 2, bank left. 1500 to runway.
เร็วอย่างนี้ด้วยเนี่ย เละเทะเละเทะ
Mage 2, nose up, you're too low.
กลับมาลองดูแล้วกันหลังจากที่ไม่ได้ลงจอดมา จาก
Your approach looks good.
ไม่ได้ลงจอดมาเป็น 10 ปีอ่ะ
Stay on course.
เฮ้ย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  หลงดิ สัตว์
You're past the guidance limit. Make a visual landing.
เย็ดเค เย็ดเค นิ่มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
Nicely done, Mage 2.
อะเหี้ย
I knew you'd be back. Stand by for further orders. Be ready for your next sortie.
โอ้โห โคตรเจ๋งอะ
Mage Squadron, this is the situation. Golem and the other bases squadrons already.
ไหนเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องอะไรขึ้นมาไหมหลังจากจบ mission ที่3แล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีเนื้อเรื่องขึ้นมาให้เราดูตอนแรกเผื่อว่าเล่นด่านนี้เสร็จแล้วจะมีอะไรหรือเปล่า
Unfortunately, the aircraft carrier Kestrel II was sunk during the attack on Farbanti. Carrier-borne aircraft mistakenly bombed urban areas, and this has turned public opinion in neutral countries against us. Our own forces also suffered heavy losses. If it weren't for a few extraordinary fighters, many of us wouldn't have made it home. The situation is grim. We have precious little time, however. We have to get to the space elevator.
โอ้ อบรรทุกเครื่องบินจมเหรอ หรือเปล่า โอเคครับ ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมากนะสำหรับ mission นี้ก็เป็นว่า ตัดจบตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเกิด ภารกิจหน้ามันมีเนื้อเรื่องเดี๋ยวมันจะยาวไปโอเคครับเดี๋ยวไว้รอติดตามชม mission ที่ 4 นะครับ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วย มีข้อมูลอะไรมาแลกเปลี่ยนกันมาคุยกันก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ห่างหายจากเกมนี้ไปนานพอสมควรเหมือนกัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ